สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีมื้อเช้าวันศุกร์เด้อ มื้อนี้ยายส้มสิพามาชมธรรมชาติ ธรรมชาติน้ำหมอกอยู่หน้าบ้านของคุณยายส้ม หลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อ พู้น ขาว ข้อยตื่นสวยก็เลย หมอกก็เลยเกือบสิหายเบิดแล้ว พู้นน่ะ โอ้ย ข้าวล้ม เพิ่นได้ปลาบ่น้อ เสียงเพิ่นมายามหลุมมื้อเช้านี้ เสียงรถเพิ่นมายามหลุม พู้น แนมไปหมอกขาว หมอกขาวจุยห้วยอยู่ ป๊าด เดี๋ยวข้อยสิไปแล่นออกกำลังกายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิไปแล่นก่อนเด้อ แล่นบ่ไกลดอก แล่นกลับไปกลับมา วิ่งเหยาะๆ ออกกำลังกาย ป๊าด น้ำยังหลายแท้นี่ วิ่งเหยาะๆ จ้า วิ่งเหยาะๆ วิ่งเหยาะๆ จ้า วิ่งเหยาะๆ น้ำหมอกหลายแฮง แล่นไปแล่นมาออกกำลังกาย เพราะว่าเรานั่งเย็บผ้าเราไม่มีเวลามาวิ่ง เราก็ต้องมาวิ่งนะคะ ไม่รู้ว่าสัญญาณรับได้ไกลแค่ไหน เราก็วิ่งแค่นี้ เราก็วิ่งกลับคืน <laughs> โอ้โห บักม่วง ป๊าด ออกกำลังกายกันเลยจ้า รองเท้าบ่ใส่ <laughs> ใส่มันอีเปิมนี่ล่ะ เนาะ ใส่มันอีเปิม จักสามรอบก็พอ แล่นจักสามรอบก็พอละพี่น้อง เนาะ ป๊าด หญ้าตัดโป่งใหม่คืองามแท้ สามรอบก็พอแล้วจ้า เอา ฮอยผู้ใดมาเคลียร์อันนี้ออกจากทางให้ข้อย ฮะ เฮ้ย แล่นส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว <laughs> ฮอยผู้ใดมาลักฟืนข้อย พี่น้องจ้า วิ่งแค่นี้ก็ได้เหงื่อนะจ๊ะทุกคน แล่นแค่นี้ก็ได้เหงื่ออยู่ พาพี่น้องชมธรรมชาติป่าข้าว เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็เอารถมาลงแล้ว เหลืองแล้วจ้า ทุ่งสีทอง ตอนนี้กลายเป็นทุ่งสีทองแล้วนะจ๊ะ มีปลาขอนบ่น้อ เห็นเขาเจ้าเอาหลุมมาใส่อยู่ ต้นจามจุรีเด้นั่น บ่แม่นภูเขาเด้พี่น้อง เป็นต้นจามจุรีจ้า ทางไปโรงเรียน มืดอื้อคือแนมไปคือภูเขาเนาะ แม่นบ่ แนมไปเหมือนภูเขาเลย ถ้าคนบ่สังเกตก็สิว่าภูเขาล่ะเนาะ ถ้าคนบ่สังเกตสิว่าภูเขาเด้นี่พี่น้อง ว่าสิพามาชมอันทะเลหมอกแหม หมอกหายเบิดแล้ว ตื่นสวยพู้น เห็นขาวน้อยๆ อยู่ไกลๆ พู้น พี่น้องเอ๋ย ตื่นสวยหมอกก็เลยหายเบิดจ้อย ลุกตอนแรกมันก็ขาวหลายอยู่เด้ บัดพอตอนสองติมันแจ้งโคโล ลุกตอนแรกก็ตี 4 เนาะ ปลุกนาฬิกา ตัดแล้วก็นอนต่อ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมชาติบ้านนอก อัน เป็นตามาอยู่อยู่เด้เนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักดอกหวา แต่ว่ายายส้มตอนนี้ อุ๊ย เสียงปลา เสียงปลา บ๊อกบ๊อกบ๊อก บัดหนึ่ง แต่ว่ายายส้มตอนนี้คือติดบ้านนอกแล้ว บ่อยากไปอยู่เมืองกรุง ไปอยู่แต่ว่าไปบ่โดน ไปยามลูกแล้วก็มาบ้าน บ่ได้ไปอยู่ตลอดเวลาเนาะ มา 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 มาแล่นนำ แล่นนำ แล่นมาทางพี้บัดนี้ แล่นมาทางพี้ อู้ ทางพี้ข้าวก็ล้ม แล่นกลับไป เพราะว่ามันไกล แนมบ่เห็นเจ้าของ <laughs> แนมบ่เห็นเจ้าของ ต้องตั้งไว้กลางถนนติเนาะ จั่งค่อยสิเห็นเจ้าของ มันบ่กลางถนน รถจะมาตำเด้อ <laughs> วิ่งออกกำลังกายค่ะ ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วมาออกกำลังกายค่ะ โอ๊ย อย่ามาแล่นนำ <laughs> หมาก็มาแล่นนำ <laughs> โอ้ย ถนนฮกคัก มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปวิ่งเหยาะๆ ไปออกกำลังกายกัน ไปออกกำลังกายกันค่ะพี่น้อง ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ทะเลหมอก ทุ่งนา พุ้นน่ะ หมอกขาวจ้อยห้วยอยู่ เห็นบ่ อยู่ข้างหลังแหม มาให้ชมธรรมชาติยามมื้อเช้าที่เพื่อนๆ บ่เคยได้เห็น พุ้นน่ะ นกก็บินมาจ้อแจ้จ้อแจ้ จอดกัน หยอกกัน นกหยอกกัน อยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกล้องหลังมันบ่ค่อยเห็นทะเลหมอกปานใด ไปเบิ่งกล้องหน้ามันเห็นเด้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> โอ้ย ข้อยเมื่อย ข้อยแล่นส่ำนี้ข้อยก็เมื่อยละ โอ้ ตาย ดังปึงเลยวะ งามบ่พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งเนาะ ทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศแบบว่า สัมผัสได้เลยว่ามันสดชื่น มันสดชื่นแล้วมันก็ปลอดโปร่ง เฮาบ่ต้องหยีหน้าหยีดังว่าสิมีควันไฟหรือควันรถ ควันอิหยังจั่งซี้นะ เป็นทุ่งนาที่แบบว่า สวยมากจ้ะพี่น้อง รถผู้ใดมา <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านคุณยายส้มเป็นจั่งใด พุ้นน่ะ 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 มันก็สิเห็นทุ่งนา อู้ อากาศดีมากเลย เบิ่งเด้อ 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 ว่าสิให้เบิ่งหมอกหลายๆ ก็หายเบิดล่ะ ก็สิให้เบิ่งส่ำนี้ เบิ่งทะเลหมอก หมอกน้อยๆ หมอกบ่หลาย อู้ โอ้ย ได้ปลาบ่ หญ้า เอารถก็แล่นผ่านข่อยพี่น้อง สิพากันไปใด <laughs> รถซาเล้ง ข่อยอยากขี่เด้เนาะ ข่อยสิเอารถมอไซค์ข่อยไปเฮ็ดซาเล้งมาขับคือเขาก่อน ข่อยอยากขับซาเล้ง <laughs> คือสิม่วนดีหั้นนะ เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า บรรยากาศ โอ้ยเนาะ สะออนเนาะ ตะเว็นกำลังสิขึ้นเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ กลับกล้องก่อน เบิ่งบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พี่น้องเอ้ย งามบ่นั่น งามบ่ งามบ่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว สวยมากเลย พุ้นน่ะ โอ้ กำลังสิม้มยอด กำลังสิม้มยอดต้นไม้ ต้องเถิบมาอีกหน่อยนึง เห็นบ่พี่น้องจ๋า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะจ๊ะ ตื่นเถิดนาเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง สวยไหมจ้าทุกคน จีตะเว็นขึ้นแล้วงามบ่ ป๊าด ไป ชมทุ่งนาแล้วจะพาไปชมต้นไม้มงคลของยายส้มเด้อพี่น้องเด้อ ปะสิพาไป ต้นนี้สิเป็นต้นพุด พุดกุหลาบเด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้ซื้อมาปลูกไว้ถ้าเอาดอก เอายอด เอาอันนี้ไปวัดเนาะ เพราะว่าดอกเพิ่นใหญ่เด้ พุดกุหลาบนี่ดอกใหญ่เหมือนดอกกุหลาบเลยจ้า มาตรงนี้ก็จะเป็นแม่นางกวัก แล้วก็งาช้างแคระ ว่านงาช้างแคระ หญ้าก็สิฮกแหน่ เพราะว่าคุณยายส้มบ่ทันได้มีเวลามาเฮ็ดเด้อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกต แล้วก็งาช้าง ว่านงาช้างเด้พี่น้อง ก็สิฮกแหน่อยู่ ยายส้มบ่ทันมีเวลามาเฮ็ด อันนี้คือว่านงาช้างนะจ๊ะ ว่านงาช้างใหญ่ อันนั้นเขาเอิ้นหางเสือหรืออิหยังก็ล่ะ ว่านหางเสือติ นี่แหละจ้า พาชมไม้มงคล มาทางนี้ก็จะเป็นขี้ปลาวาฬ อันนี้ขี้ปลาวาฬเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นว่านมหาเสน่ห์ ส่วนอันนี้ก็ขี้ปลาวาฬเหมือนกันจ้ะ งาม แฮงแต่แตกออก อันนี้งัดให้ป้าไปปลูกแล้ว กอบักใหญ่หนึ่ง เอามาทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็จะเป็นตะบองเพชร ตะมุตะมิ อันนี้ก็จะวัดอิหยังก็ล่ะ สาลิกา อันนี้จะเป็นสาลิกานะจ๊ะ โอ้ย ลกต้นไม้ออกก่อน เป็นต้นสาลิกาจ้า มีหน่วยพร้อม นี่ มีหน่วยตุมุติมิ อันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะจ๊ะ อุ้ย ถุงใหญ่ใหญ่นี่ มื้อนี้ขอให้ข้อยถืกหวยเด้อ วันนี้จะไปรับหลานสาวนะจ๊ะ ในถุงเงินถุงทอง ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะ อันนี้ว่านเสน่ห์จันทร์แดงจ้ะทุกคน อันนี้ก็งาช้างแคระจ้า อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนที่ชำเอาไว้ ติดสองต้น ชำสี่ต้น ติดสองต้น อันนี้ก็ต้นโป๊ยเซียน อันนั้นก็ถุงเงินถุงทองจ้า เดี๋ยวจะปลูกใหม่อยู่ เขาแตกใหม่ๆ ตื่นเช้านี้ก็พาพี่น้องเลาะบ้านแล้ว ยายส้มก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คุณยายส้มก็สิไปเบิ่งหม้อข้าว แล้วก็สิไปเฮ็ดงานบ้านให้หลานเนาะ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า